สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวิดีโอโฆษณา จากทางร้านที่ขายจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะ ซึ่งมันดูดีน่าใช้แข็งแรง ออปชั่นเยอะแยะมากมาย จนนุ้งหนิงหลงไหลค่ะ แล้วก็ ต้องสั่งซื้อ บัตรดล บัตรนาว แล้วก็ได้มาครอบครองแล้วค่ะ ก็แข็งแรงทนทาน ดีนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ มีโช้คหลัง อืม แล้วก็เบาะก็นิ่ม มีแบตเตอรี่ที่ถอดได้ กันน้ำได้ค่ะ ล้อ สิบสี่ นิ้ว พับเก็บได้ ใส่รถได้ แต่ใส่จริงไม่ไหวค่ะ หนัก สามสิบ กิโลยกไม่ไหว สี่ร้อย วัตต์นะคะ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้นุ้งหนิงจะไปลอง testdrive ขับจริงปั่นจริงบนถนนหน้าบ้านกันนะคะ ว่าจะได้ความเร็วตามที่โฆษณาหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
เอาโฟมอัดไปแบบนี้ค่ะ น่าเกลียดนิดนึง แต่ก็ดีกว่ามันน่ารำคาญนะ มันก็จะไม่ขยับไม่มากแล้ว ไม่ดังแล้ว เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยนะคะ อ๋อ มันจะเป็นไฟ ไฟสะท้อนแสง เออ ใส่แล้วก็ดู หล่อขึ้นมาอีกนิดนึง ได้บันไดใหม่มาแล้วนะคะ ทางร้านเขาก็รับผิดชอบดีค่ะ ส่งชุดใหม่มาให้ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไม่ได้ สงสัยเกลียวในตัวเนี้ย มันมีปัญหา น้องหนิงก็เลยยัดยัดไปได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ยังเข้าไปไม่ครบ ใช้ครีมล็อก บังคับหมุนมันไป แล้วก็เป็น เป็นบันไดด้าน ด้านขวาด้วยนะ ด้านซ้ายก็ใส่ไม่ได้เลยค่ะ ก็ ก็ขี้เกียจวุ่นวายเขาแล้วค่ะ เราก็เลยมาจัดการเอง เขาก็รับผิดชอบส่งของมาให้แล้วก็สงสารเขาค่ะ ปล่อยไป ทำใจนิดๆหน่อยๆ ก็พอได้แล้วค่ะ เดี๋ยวลองไปเทสความเร็วกันนะคะ ปัญหาของรถคันนี้นะคะสำหรับน้องหนิงอะ ระยะเบาะกับแฮนด์เนี่ยมัน มันสั้นไปค่ะเพราะขาหนิงยาวเนาะ ปรับเบาะสูงแล้ว แต่ว่าเนี่ยมันใกล้มากแล้วก็เวลาขามันก็จะปั่นจะโดนเลย จะโดนนี่เลย มันติดตั้งแอปจับความเร็วนะคะอาจจะมืดหน่อยนะ แล้วก็อันนี้เป็น หน้าปัดของรถนะคะเดี๋ยวเราจะปั่นไปถนนเลนจักรยานนี้นะคะ นี่เกียร์หนึ่งก่อนเนาะ เกียร์หนึ่ง สะท้อนหน่อยนะเกียร์หนึ่งเนี่ยก็ได้เต็มที่แค่นี้ค่ะ หน้าปัดรถมันขึ้นได้แปดเก้ากิโลเมตรแต่ว่าเราจับความเร็วได้แค่ เจ็ดกว่าเองค่ะ ลองเกียร์สองนะ สตาร์ทเกียร์สองนะคะ นี่ บิดสุดแล้วนะคะก็จะได้แค่ประมาณเนี่ยสิบสอง สิบสาม อันนี้สเปคของรถนะแต่อันนี้อันนี้จากการจับเวลา จากแอปได้เท่าไหร่นะสิบสองกิโล เออเกียร์สอง มาลองเกียร์สามบ้างนะคะ สตาร์ทไปโอ้ยมันจะพุ่งแรงมากเลยนะเกียร์สาม แล้วมันก็ร้องปี๊ดปี๊ดแบบเนี้ย นี่ค่ะเกียร์สาม แอปจับได้สิบเจ็ดกิโลเองค่ะนี่หนิงบิด สุดแล้วนะคะ หน้าปัด รถมันบอกว่าเท่าไหร่นะเนี่ยยี่สิบกิโลเมตรแต่ว่าจับได้จริงแค่สิบเจ็ดค่ะ นี่บิดสุดๆแล้ว ก็คือมันไม่ ไม่ได้ดังที่เขาโฆษณาเลยนะต้องทำใจ แต่ว่าหลายคนไปปลดล็อกค่ะลองดูนะคะ น้องหนิงอยากปลดล็อกแค่ว่ารำคาญเสียงอะค่ะแต่เรื่องความเร็วไม่ได้อยากจะให้มันไวหรอกอยากปั่นมากกว่า เขาบอกว่าไปตัดสายสีขาวค่ะออกแล้วมันจะปลดล็อกไอ้นี่อุโมงค์ถนน ต้นไม้อุโมงค์นะคะอุโมงค์ต้นไม้ ก็ขับนุ่มดีค่ะสบายเสียงเบามาก นี่อยู่ใต้ต้นอุโมงค์ต้นไม้ อันนี้โหมดปั่นค่ะ เกียร์หนึ่งแล้วก็ปั่นไปด้วย มันมี cruise control ตรงนี้ด้วยนะคะ กดปุ่มล็อกความเร็วได้ตรงนี้ นี่หนึ่งล็อกไว้ที่ยี่สิบนะ ก็ปล่อยมันก็จะเป็นยี่สิบ แต่มันก็อาจจะอันตรายนะ ด้านซ้ายคือสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะคะ พามาชมวิว ยามเช้ากัน ใกล้หนาวแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จองตั๋วมาเที่ยวเชียงรายกันได้นะคะ สถานที่เที่ยวมากมาย นี่แค่หลังสนามบิน น้องหนิงอยู่หลังสนามบินเนี่ยก็โอ้โหดูวิวสิคะ สวยงาม มีเลนจะปั่นจักรยาน เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาวิธีปลดล็อกให้ได้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เพราะไม่งั้นเสียงมันจะดังแบบนี้น่ารำคาญ ตรงนี้ก็จะมีที่พักนักท่องเที่ยวนะคะ เป็น ที่พักสไตล์ลอฟค่ะ เป็นของคุณป้าที่รู้จักกันค่ะ คือของป้าลุง อุ้ย มันจะพุ่งมากเลย น่ากลัวมากค่ะ รถ รถไฟฟ้านี่มันก็จะอันตรายนะ จะพาเข้าไปชมนะคะ ไกลๆ จะมี นี่ใครสนใจติดต่อป้าลุงได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้ค่ะ มันก็จะสไตล์แบบ ริมน้ำค่ะ สไตล์เนี่ยริมน้ำ ก็บรรยากาศดีค่ะ เป็นหลังเล็กๆ ขึ้นไปมีดาดฟ้าไว้ดูเครื่องบินไว้ชมเครื่องบินค่ะ ถ้าเราอยากออกกำลังกายเนี่ยค่ะ เนี่ยกำลังกายขาเราก็ปั่นค่ะ แต่ว่ามันก็ปั่น หนักหน่อยเนาะ แล้วอีกอย่างขาลุงหนิงอะมันยาวไหมมันจะชน แตรแล้วเนี่ย มันจะชนมันไม่ค่อยจะ ก็พอได้ค่ะ ได้ออกกำลังกาย แต่เราก็ต้อง ประมาณโอ้ดูไหม ไปชนแต่ด้านซ้ายอะเข่าอะเข่าหนิงยาวค่ะหนิงสูงร้อยหกสิบสองอะ ถ้าแฮนด์มันขยายได้กว้างกว่านี้ก็ดี ถนนเส้นนี้ก็จะมี ร้านรับฝากรถเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ เพราะมันใกล้สนามบิน เนี่ยค่ะ หนึ่งจุด มีร้านล้างฝากรถ แล้วนักท่องเที่ยวก็ไปขึ้นดอยเงี้ยค่ะ นี่น้องหนิงกำลังปั่นอยู่นะคะ ใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ ปั่นด้วยขาลำแข้งของตัวเอง กำลังปั่นกลับบ้านเนาะ ตรงเนี้ยเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะน้ำท่วมหนักเลยค่ะ คนที่อยู่ในเนี้ยลำบากมากเลยอ่ะ ต้องขึ้นมาอยู่บนถนนกันอ่ะ มีคลองเนี้ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมูลนิธิ ของ สถานสงเคราะห์เด็กเชียงรายคริสตจักร ก็ชมวิวไปนะคะ วันนี้เงียบจังเลย เครื่องบินยังไม่มาสักลำหนึ่ง เขานุ่งหนิงจะไปโดนแตรอยู่เรื่อยเลยค่ะ ต้องขยับไปแบบนั่งแบบท้ายเบาะเลยอะ ตอนนี้ปั่นอยู่นะคะ ใช้เกียร์หนึ่งปั่น วันนี้ผู้คนเงียบหายไปเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็จะมาปั่นกันเยอะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จะมีนักปั่นเพียบเลยอะ โอ้ย รถไฟฟ้าเนี่ย มันจะปั่นเหนื่อยหน่อยนะ มันไม่เหมือนรถ จักรยานปกติ ก็พอได้ออกกำลังกายค่ะ ค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านค่ะ บ้านสีดำเพิ่งมาสร้างใหม่ บ้านหลังนี้ บ้านนุงหนิงหลังนู้นค่ะ ตรงนี้มีที่ว่างอีกเยอะนะคะ ใครสนใจก็มาจับจองสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่ที่ดินข้างบ้านนุ้งหนิงนี่ ไร่ครึ่งถึงสองไร่ค่ะ นี่เขาก็ขายนะตรงนี้ สี่เหลี่ยมดิน ดีมากเลยค่ะ อันนี้บ้าน นุ้งหนิงค่ะ เมื่อวานซืน พายุมาต้นไม้ล้ม บ้านหนิงจะมีนี่ค่ะ ตู้แบ่งปัน ทำไว้ให้นักปั่นนักเดินนักวิ่ง มาดื่มน้ำพัก เหนื่อยนักพักหยุดพักรับน้ำใจค่อยไปต่อ ก็เล็กๆน้อยๆค่ะ เข้าบ้าน กันเลยนะคะ เอาจ้าเอแม่ แม่ซนอยู่นู่นอีก โอ้ โอ้ มันจะพุ่งมากเลยรถคันนี้เนี่ย อันตราย พอแล้ววันนี้ออกกำลังกายหอมปากหอมคอ ก็จะมีอีกคันหนึ่งแบบนี่ของของญี่ปุ่นค่ะ คันนี้ก็สวย ปั่นสบาย ระยะได้เลยอะยาวดีระยะ แต่เวลาปั่นไกลๆเหนื่อยก็ปั่นกลับบ้านไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ไฟฟ้าก็จะดีอีกแบบหนึ่ง แต่คันนี้ก็จะคลาสสิกอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะ สองคันก็ประโยชน์ใช้สอยคนละแบบค่ะหนิงชอบจักรยาน อืม อุ้ย มันมีสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะ มันล็อกเลยอ่ะ เข็นรถไม่ได้เลยเออ เพิ่งรู้ มัน มันมีรีโมทเนี่ยค่ะ นี่ กดปลดล็อกเหมือนรถเก๋งเลยอะค่ะ มีล็อก มีอันล็อก แล้วก็มีเสียง อันนี้เสียงหาจักรยาน โอ้ ไฮโซมากเลยค่ะ สุดยอด
ท้ายสุดก็จะมาสรุปผล งานความเร็วของรถคันนี้ให้ทราบนะคะ เกียร์หนึ่งได้ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เกียร์หนึ่งก็จะหน่อมแนมหน่อยนะคะ ถัดมาเกียร์ที่สองก็จะได้วิ่งได้ประมาณ สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนเกียร์สุดท้ายนะคะคือเกียร์สามค่ะ ก็จะได้แค่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองค่ะ ซึ่งไม่ตรงกับที่เขาโฆษณานะคะ เขาโฆษณาไว้ ยี่สิบห้า กิโลค่ะ เพราะงั้นใครอยากจะเร็วก็ไปปลดล็อกความเร็วเอาเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านและหลายๆท่านที่กำลัง เอ่อมองหาจักรยานไฟฟ้านะคะ การรีวิวของนุ้งหนิ่งก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพเหมือนคนอื่น ก็แค่ใช้ดี ใช้จริงดีจริงจึงบอกต่อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวเชียงรายแล้วมาปั่นจักรยานที่อุโมงค์ต้นไม้แถวนี้นะคะ หลังสนามบินแม่ฟ้าหลวงค่ะ บ๊ายบาย